ตอนที่135สดับพิรุณหอไผ่ ในห้องโถงใหญ่มีอสูรเดินขวักไขว่แสงเงาสับสนวุ่นวายจากตำแหน่งที่เมิ่งเสลียืนอยู่เงาร่างของนกยูงอวบอิ่มวูบไหวคราหนึ่งก่อนจะหายลับไปไม่เหลือแม้เงา เถ้าแก่หอคณิการู้จักสังเกตสีหน้าน้ำเสียงเข้าใจว่าเมิ่งเสลีถูกใจอสูรปักษาสวรรค์เข้าให้แล้ว จึงยิ้มเอ่ยปาก ท่านพี่เดินทางมาไกลคงเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่น้อยคืนนี้พักผ่อนให้สบายก่อนคืนพรุ่งนี้ข้าจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกท่านเสร็จแล้วก็ให้นางร่ายรำให้พวกท่านชม เมิ่งเซหลีประเสริฐอ้อมอ้อม ดูอสูรนกยูงตนนั้นแค่นี้ก็สนุกแล้วไม่ต้องลำบากเถ้าแก่หอคณิกาแอบคิดจอมอสูรเขาคุนซานผู้นี้ซ้ายก็ล่าขวาก็จับไม่ว่าอันใดล้วนกินได้ไม่มีเกี่ยงขนาดมีผู้รับใช้หน้าตางดงามครึ่งอสูรบริสุทธิ์ไร้เดียงสามนุษย์ยโสเย็นชาก็ยังไม่พอแม้แต่นกยูงอ้วนหัดไร่รำก็ยังมองเห็นจุดเด่นของอีกฝ่ายได้ เทียบกันแล้วข้ายังต้องฝึกอีกมากเมิ่งเสลีเก็บความรู้สึกสับสนเดินตามเถ้าแก่หอนิคานิกากับอสูรตะภาพผู้รับใช้กลุ่มหนึ่งเข้าไปด้านใน ผ่านโถงอึกกระทึกผ่านประตูวงเดือนถึงได้รู้ว่าลานหอหลังนั้น ราวกับเป็นโลกอีกใบ กลางลานต้นไม้ดอกไม้บานสะพรั่งขับดุลภูผาจำลองสะพานน้อยรำตราล ระเบียงภาพวาดคดเคี้ยวใต้ชายคาแขวนโคมผ้าโปร่งไว้อย่างเรียบง่าย แสงสีแดงชวนเมามายในหอคณิกาพอมาถึงที่นี่กลับเหลือเพียงแค่แสงสีแดงทึมๆจุดหนึ่งเท่านั้นราวกับหลุดลอยออกมาจากโลกอีกใบ กลิ่นหอมเอียนๆจากเครื่องประทินโฉมถูกลมราตรีพัดไปจนสิ้นอากาศเปลี่ยนเป็นปลอดโปร่งเมิ่งสลีลอบถอนหายใจเบาๆคราหนึ่งพวกเมิ่งสลีอ้อมบุผาลัดเลาะระเบียงยิ่งลึกเข้าไปในภายในรอบด้านก็ยิ่งเงียบสงัดเสียงเพลงเสียงหัวเราะค่อยๆลดลงจนไม่ได้ยินเหลือก็แต่เสียงแมลงกลางพงหญ้าเสียงนกบนคาคบไม้ งดงามวิเวกยิ่งยวด <coughs> ยามนี้หากหันหน้ากลับไปมองแสงไฟม่านมุกบนหอนิกาล้วนถูกตัดออกไม้หนาทึบบดบังหมดสิ้นไร้ร่องรอย ที่ปลายสุดของระเบียงภาพวาดป่าไผ่ปรากฏขึ้นต่อสายตา ลมพัดใบไผ่เกิดเป็นเสียงเล็กละเอียดราวหนอนไหมกัดกินใบหม่อน เศษหินขาวถูกนำมาปูเป็นทางเดินเล็กๆเลื้อยลดผ่านทิวทัศน์งดงามครั้นมาถึงกลางป่าไผ่หอไผ่หลังหนึ่งก็ปรากฏชัดหอไผ่สี่ชั้นนอกหอปูด้วยทางเดินไม้ไผ่ข้างทางเดินถูกขุดเป็นคูน้ำเล็กๆมีธารน้ำใสไหลริน ดาดฟ้ามีลานชมจันทร์กลางแจ้งมุมทั้งสี่ด้านแขวนไว้ซึ่งผ้าโปร่งสีขาวภายใต้แสงจันทร์สีเงินยวง เงาไผ่ไร่รำอยู่บนผ้าโปร่งสีขาวสายไว้ตามลมแม้ต่างจากที่เถ้าแก่หอคณิกาว่าไว้ที่นี้เป็นสถานที่งดงามสูงส่งสงัดเงียบเหนือความวุ่นวายใดๆโดยแท้ร่วนหวยกับปี้โยอดอุทานอย่างตกตะลึงไม่ได้เถ้าแก่หอคณิกาพูดด้วยความอิ่มอกอิ่มใจไผ่เขียวนี้เป็นสายพันธุ์จากแดนมนุษย์สูงตระหง่านงดงามใบเรียวละเอียด เขาหันไปทางเมืองเสลีคืนร้อนในเมืองเฟิงเยี่ยอาจมีฝนตกโปรยปลายเป็นครั้งคราวทว่าฟ้ากลับแจ้งเที่ยงคืนฟังเสียงป่าไผ่เสียงลมฝนอยู่ข้างหน้าต่างนับเป็นเรื่องน่าอภิรมย์ยิ่งนักแม้แต่ยามฟ้าแจ้งเมฆสลายฝนหยุดเองก็เช่นกัน เมิ่งเซียหลีพยักหน้าพอใจยิ้มชื่นชมเถ้าแก่ช่างมีอารมณ์สุนทรีโดยแท้ ทว่าในใจเขากลับสับสนวุ่นวายเตียงน้ำที่เมืองไปเหอสร้อยข้อมือมุกเพียงเท่านี้ก็เล่นเอาเขาแทบตายแล้วยังมีหอไผ่ <laughs> ยังจะมีหอไผ่ฟังเสียงลมฝนอันใดอีกเขาแอบชำเลืองมองจี้ซิวเห็นคู่ร่วมบำเพ็ญสีหน้าเหมือนดั่งเก่าก็รู้สึกว่าตัวเองคิดมากเกินทึกทักเอาเองล้วนๆเถ้าแก่หอคณิกาได้ยินฝีมือชื่นชมเช่นนั้นก็ยิ่งพูดมาก ข้าให้มันชื่อว่าเรือนจูหลี หลังสร้างหอหงเฉิงจุยเมิ่งเสร็จเพื่อต้อนรับจอมอสูรเขาหลิงซานข้าได้ถึงสร้างสถานที่งดงามแห่งนี้ขึ้นอสูรภายนอกไม่รู้แต่ข้ารู้ว่าจอมอสูรเชี่ยวชาญบทเพลงภาพวาดเป็นแก่ผู้เฉิดฉาย ไม่ผิดจากที่เจ้าว่าเมิ่งเสรีพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบชูชูแซงทำเป็นซาบซึ้งพูดเสียงอ่อนเถ้าแก่มีน้ำใจยิ่งนักถึงกับพาพวกเราพักมาพักอย่างที่ที่จอมอสูรเคยพักมาก่อนเถ้าแก่หอคณิกาถูกรอยยิ้มของซือชูทำใจหวั่นไหวรีบอาศัยเงาไผ่ขยับเข้าใกล้แอบโอบเอวผู้รับใช้อภรณ์สีม่วงแต่กลับถูกฝ่ายหลังเลี่ยงหลบคล่องแคล่วจึงได้พูดแต่อย่างเสียใจจอมอสูรพำนักอยู่เพียงคืนเดียวเท่านั้นข้าตั้งใจจะบรรณาการก็ด้วยอสูรงูเพศเมียหน้าตาสะสวยแต่กลับพบเจอก็แต่พวกธรรมดาธรรมดาไม่เข้าตาจอมอสูร เขาเป็นอสูรพ่อเล้าหากไม่อาจตอบสนองความต้องการของแขกได้นั่นย่อมเป็นการดูแคลนความสามารถเชิงการค้าของเขาเมิ่งเสลีเห็นอีกฝ่ายคิดเอาเปรียบซูชูเช่นนั้นก็ต้องยิ้มออกมาน้อยๆนั่นไม่ใช่เพราะอสูรโสมสกรานที่เจ้านำไปให้ไม่งดงามพอสีหน้าของเมิ่งเสี่ยหลี คล้ายรู้อะไรบางอย่างเช่นนั้นเฒ่าแก่หอคณิการีบถามเช่นนั้นเพราะเหตุใดเมิ่งเสี่ยหลีกวักมือเรียกบอกให้อีกฝ่ายไล่ลูกน้องข้างกายไปแล้วเอียงหูเข้ามาเพราะเขาไม่เคยชอบอสูรโสมสครานหากแต่ชอบอสูรหนุ่มบริสุทธิ์เฒ่าแก่หอคณิกาสถานไปทางร่างกระซิบถามเรื่องนี้เป็นความจริงหรือท่านพี่รู้ได้เช่นไรตอนจอมอสูรเขาลิงซานยังหนุ่มเขาท่องเที่ยวแดนอสูรมาถึงดินแดนของข้า พวกเราดื่มสุราพูดคุยกันเขาเคยเอ่ยปากออกมาด้วยตัวเองเฒ่าแก่หอคณิกาพูดอย่างสงสัยท่านพี่เรื่องนี้ท่านล้อข้าเล่นไม่ได้เป็นอันขาดจอมอสูรเขาลิงซานเป็นพวกชอบเพศเดียวกันหรือฉะไหนถึงไม่เคยได้ยินหรือระแคะระคายเรื่องนี้มาก่อนเมิ่งเสลีแซงทำเป็นไม่พอใจผู้ใดโกหกเจ้า เขาชอบอสูรหนุ่มบริสุทธิ์และไม่ยินดีให้อสูรอื่นล่วงรู้เรื่องนี้หากไม่ใช่เพราะเจ้าข้ามีวาสนาต่อกันข้าไหนเลยจะบอกให้เจ้ารู้เฒ่าแก่หอคณิกาคิดรู้สึกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดมาก็มีเหตุผลอยู่จอมอสูรขาวลิงสารไม่เคยเข้าใกล้โสมสครานก็เพราะไม่ถูกใจหากไม่เป็นเพราะเรื่องนี้แล้วยังจะเพราะเหตุใดได้อีก เส้นทางใหม่เอี่ยมในหัวสมองของเขาเปิดขึ้นตรงหน้า อสูรหนุ่มบริสุทธิ์ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆเมืองเฟิงเยี่ยแม้จะแบ่งแยกชนชั้นชัดเจนแต่ว่าส่งอสูรชั้นต่ำไปรับใช้อสูรชั้นสูงอย่างไรอีกฝ่ายก็ต้องยินยอมพร้อมใจด้วย หากอสูรที่ส่งไปเกิดเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ทำจอมอสูรหงุดหงิดไม่พอใจขึ้นมามีหวังคนส่งได้พลอยโชคร้ายไปด้วยส่วนพวกที่ยินดีไต่เต้าหาความมั่งคั่งมีนั้นเลยจะนับว่าบริสุทธิ์ ได้ไม่ว่าทางใดก็ยากทางนั้นเมิ่งเสลีบอกว่าหากเจ้าจัดหาอสูรหนุ่มมาได้เขาย่อมต้องตกรางวัลให้เจ้าอย่างงามแน่แต่ว่าเรื่องนี้ต้องวางแผนให้ดีจอมอสูรไม่ปรารถนาให้อสูรตนอื่นล่วงรู้ด้วยความชอบของเขาเจ้าเข้าใจหรือไม่ เฒ่าแก่หอคณิกาพยักหน้าติดๆทราบแล้วทราบแล้วขอบคุณท่านพี่เป็นอย่างยิ่ง เมิ่งเสลีถอยออกไปดึงสายโซ่บนหว่างนิ้วลากเอาตัวผู้บำเพ็ญพรตชาวมนุษย์เข้าสู่อ้อมแขนโอบเอวอีกฝ่ายไว้ค่ำมืดดึกดื่น เฒ่าแก่หอคณิกาฟังแล้วรู้สึกความในของอีกฝ่ายได้ทันทีเขาขอตัวลาพลางชี้นิ้วไปยังเหล่าอสูรตภาพที่ติดตามอยู่ไม่ไกลอสูรรับใช้ไม่เอาไหนพวกนี้ข้าทิ้งไว้ให้ท่านพี่เรียกใช้ไม่จำเป็นอสูรข้างกายข้าล้วนเรียกใช้จนเคยชินแล้วเมิ่งเซียหลี กวาดตามองไปยังทะเลไผ่เงียบสงัดลูกเอวจี้เซียวแผ่วเบาพลางยิ้มพูด ได้ที่พักชั้นเลิศเช่นนี้ข้าเองก็อยากปล่อยตัวตามสบายสักหลายหลายวันหน่อยนอกจากอาหารสามมื้อแล้วไม่ต้องรบกวนอันใดข้าเฒ่าแก่จะได้นึกหัวเราะเยาะนะเมิ่งเสลีถ่ายเสียงออกมาอย่างเป็นกังวลเหตุการณ์คับขันพลิกแพลงตามสถานการณ์ท่านเป็นผู้ใหญ่ใหญ่กว้างขออย่าได้ถือสาจี้เซียวบอกว่าไม่เป็นไร เฒ่าแก่หอคณิกาเข้าใจความคิดอ่านของอีกฝ่ายผู้น้องเข้าใจเขาส่งสายตาไปทางสือชูและเฟยอี พรุ่งนี้พบกันทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวลากันทั้งแขกทั้งเจ้าภาพต่างมีความสุข ร่างของเฒ่าแก่หอคณิกากระน้องหายลับไปจากทางเดินเล็กๆกลางป่าไผ่จี้เซียวปล่อยจิตตระหนักรู้ออกไปรับรู้ได้ว่าพวกเขาจากไปไม่ไกลแล้วจริงๆนอกจากนี้พื้นที่รอบด้านยังไม่มีกลิ่นอายของอสูรตนอื่นๆได้แล้ว ปี้เหี่ยวกระร่วนหุยถอนหายใจโล่งอกนั่งเป็นอาพาธอยู่กับพื้นปาดเหงื่อบนหน้าผากคล้ายเพิ่งนึกหวาดกลัว ซือชูกับเฟยอีกำลังเล่นละครกันสนุกสนานพวกเขาต่างกระเถิบเข้ามาใกล้เมิ่งเสลียนเล่นหูเล่นตาแม้แต่เรื่องเช่นนี้ท่านเองก็รู้หรือเมิ่งเสลีงุนงงเรื่องอะไรก็เรื่องเช่นนั้นไงเล่าเห็นเมิ่งเสลียังไม่เข้าใจเฟยอีก็เอ่ยปากถามออกมาตรงๆเรื่องที่จอมอสูรเขาหลิงซานชอบอสูรหนุ่มท่านรู้ได้เช่นไรข้าก็แค่พูดไปส่งเดชหลอกเจ้าพอเล่าเท่านั้น หลอกเจ้าพอเล่าเท่านั้นใครจะรู้ว่าหลิงซานชอบบุรุษหรือสตรีเฟยอีหมดคำจะพูดทำชูหัวแม่มือให้ท่านนี้ร้ายกาจจริงๆ ความคิดของซือชูกับเฒ่าแก่หอคณิกาข้าก็ว่าก็เป็นไปได้อยู่ที่เขาจะชอบอสูรหนุ่มจริงๆนำซ้ำเรื่องนี้ยังไม่มีอสูรตนใดรู้เดิมสัญชาตญาณของงูก็มัวเมาในกามตัณหาเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างเมืองเฟยเยี่ยในเมืองเต็มไปด้วยอสูรโสมสครานแต่เขากลับไม่เข้าใกล้อิสตรีท่านไม่รู้ว่าเรื่องนี้ออกจะแปลกเกินไปหน่อยเหรอ เมิ่งเสลีบอกว่ามีอะไรน่าแปลกเขาเป็นพวกขี้ระแวงมีหรือจะเชื่อใจให้อสูรตนใด มานอนร่วมเคียงเคียงหมอนเช่นนั้นจึงได้แต่นอนตัวคนเดียวจนฟ้าแจ้งจางปาง ไม่เหมือนกับข้าที่ไม่ต้องนอนเพียงลำพังเขาชายตามองไปทางจี้เซียวความรู้สึกหวานหอมอบอวลไปทั่วทั้งใจขณะเดียวกันก็นึกหวาดหวั่นเล็กๆเซี่ยเซินหมิงนั่งอยู่กับพื้นเขาเพิ่งหมุนตัวเสร็จยามนี้รู้สึกฟ้าดินหมุนขวาง โสมสครานทั้งสองรีบตรงขึ้นหน้ามาสตรีในอภรณ์เขียวมือถือผ้าไหมอ่อนนุ่ม สตรีในอภรณ์สีฟ้าประคองน้ำแร่เย็นฉ่ำชุ่มคอผลไม้ชุบน้ำผึ้งกับของกินเล่นอื่นๆเซี่ยเซินหมิงเงยหน้าให้คนหนึ่งช่วยปาดเช็ดเหงื่อก่อนจะก้มหน้าเพื่อให้อีกคนสะดวกในการป้อนน้ำพลังอสูรของเขาถูกกักทั้งเนื้อทั้งตัวไม่กลิ่นอายไม่มีกลิ่นอายของอสูรแม้แต่น้อยไม่อาจแปลงกายเป็นมนุษย์เรื่องบางเรื่องทำเองไม่สะดวกจำต้องให้ซ้อมสกรานข้างกายช่วยเหลือดูแล อสูรปักษาพูดอย่างจนใจ เจ้ามาเรียนไร่รำหรือมาเรียนเป็นนายท่านกันแน่ ซุยฉุยกล่าวว่าพี่สาวอย่าตำหนิเลยซิวหยวนพยายามแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อนเถอะ ท่านดูสิมันเหนื่อยมากแล้วชิวกวงบอก อสูรปักษาสวรรค์มองฟ้าอยากกลับมาพร้อมเหมือนเก่าตอนชุมนุมหมื่นอสูรหรือ ก่อนชุมนุมอสูรหรือ เข้าร่วมการไร่รำเปิดงานทำได้เพียงเท่านี้ยังอีกไกลนัก หลังได้น้ำแร่แก้กระหายเซี่ยเซินหมิงก็กลับมาได้สติอีกครั้งถอนหายใจอย่างกรัดกรุ่ม ตลอดทางมาแดนอสูรเขาพยายามเล่าเรื่องตลกพูดคุยเรื่องน่าสนใจมาสร้างความสัมพันธ์กับโสมสพรานทั้งสอง เดิมตั้งใจจะก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายหลังตำหนักล้างแค้นหูซื่อ ต่อมาเขากลับพบว่าพวกนางนิสัยไม่เลว จึงเปลี่ยนความตั้งใจพวกนางทำผิดอันใดหากจะผิดก็ผิดตรงที่ไปชอบเจ้าคนชั่วอย่างหูซื่อนั่นแหละ เซี่ยซินหมิงคิด ชิวกวงกระซิบเรื่องนี้ลำบากเกินไปอีกทั้งยังช้ามากด้วย นางยังจำที่ประมุขแดนสวงบอกได้หากอารมณ์ไม่ดี นกหากอารมณ์ไม่ดีมันจะขนร่วงไม่งดงาม นางมองมายังโซ่ทองที่อยู่บนขานกตรวนอันเล็กๆคล้ายกำไล ตึงพลังอสูรของนกยูงเอาไว้ซุนสุยพูดอย่างเชิงไม่อย่างนั้นพวกเราปลดตรวนให้ท่านก่อน หากสามารถเคลื่อนพลังอสูรได้เจ้าย่อมผอมได้รวดเร็ว ไว้ผอมแล้วข้าค่อยสวมมันกลับอีกครั้งเจ้าตกลงหรือไม่ เซี่ยเซินหมิงรีบลุกขึ้นนั่งตัวตรงสองตาเป็นประกายพี่สาวผู้แสนดี ชิวกวงพูดอย่างระมัดระวังข้าปลดตวนให้แต่เจ้าห้ามนี้เด็ดขาดนะ จบตอนครับ ขอบคุณครับ